Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 กลับมาพร้อมความสมบูรณ์แบบที่มากขึ้น ทั้งดีไซน์ ความสบาย เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงของคนยุคใหม่ ทันทีที่เห็นภายนอกจะรู้สึกได้ว่ารถรุ่นนี้ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยขึ้นสปอร์ตขึ้น และพรีเมียมกว่าเดิมชุดไฟดีไซน์ใหม่ดูคม และเท่เส้นสายรอบคันให้ความรู้สึกแข็งแรง และมีมิติตัวรถ ยังคงขนาดกำลังดีขับง่ายในเมืองแต่ให้ภาพลักษณ์ที่ดูภูมิฐานเหมาะกับทั้งวัยทำงานครอบครัวและคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงทุกวัน เมื่อเข้าใกล้ตัวรถจะสัมผัสได้ถึงงานประกอบที่แน่น และคุณภาพวัสดุที่ดีตามสไตล์โตโยต้าเปิดประตูเข้าไปภายในจะเจอกับห้องโดยสารที่กว้าง นั่งสบาย และให้ความรู้สึกหรูขึ้นกว่ารุ่นก่อนแผงคอนโซลดีไซน์สวยสะอาดตามา พร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่อทันสมัย ใช้งานง่าย และตอบสนองไวช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารเพลิดเพลินกับการเดินทางมากขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดี นั่งได้นาน โดยไม่รู้สึกเหนื่อย พื้นที่ในห้องโดยสารรองรับการใช้งานของครอบครัวได้สบายแถวที่ 2 กว้างพอสำหรับผู้โดยสาร และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งใกล้และไกลภายในยังมีระบบปรับอากาศที่กระจายความเย็นทั่วถึงเก็บเสียงได้ดีช่วยให้บรรยากาศการนั่งในรถเงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัย และระบบช่วยขับขี่ที่อัปเกรดขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติการเตือนรถในมุมอับและระบบช่วยรักษาช่องทาง เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจทุกเส้นทาง ในด้านสมรรถนะ Corolla Cross 2026 ยังคงให้ความรู้สึกขับที่มั่นคงนุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงตามเอกลักษณ์ของโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาหรือไฮบริดก็ให้การตอบสนองที่ดีเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเดินทางไกลที่ต้องการความนิ่ง และความนุ่มระบบช่วงล่างถูกปรับให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีให้ความรู้สึกขับขี่สบายผู้โดยสารไม่ต้องกังวลเรื่องความสะเทือนมากนัก Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ยังคงชูจุดเด่น เรื่องความคุ้มค่าใช้งานง่ายดูแลง่ายค่าซ่อมบำรุงเป็นมิตร และเชื่อถือได้ตามมาตรฐานโตโยต้าเหมาะทั้งสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรกรถครอบครัวหรือรถที่สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์เป็นรถที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว 2026 Toyota Corolla Cross คือรถอเนกประสงค์ขนาดกำลังดีที่รวมความสวยความสบายเทคโนโลยีทันสมัยความประหยัดและความทนทานไว้ ในคันเดียวหากคุณกำลังมองหา SUV ที่ใช้งานง่ายขับสบายดูแลไม่ยาก และให้ความมั่นใจ ในระยะยาวรุ่นนี้คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ แล้วทุกคนคิดอย่างไรกับ Corolla Cross รุ่นปี 2026 ชอบดีไซน์ใหม่ไหม ถูกใจเรื่องความสบายเทคโนโลยีหรือความคุ้มค่ามากที่สุดคอมเมนต์ความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันในคลิปหน้า